ครับ สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับทุกท่าน FC เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะ เอา มื้อนี้มายังต่อเนื่องกันในของใหม่อยู่ครับนะ จะมาเลาะเบิ่งงัวครับ แล้วก็จะย่างถ่ายไปนำครับ เดี๋ยวจะไปดักหน้าเพิ่นให้มันไปอีกโซนหนึ่งก่อนครับเนาะ ให้ไปทางซ้ายมือครับเนาะ แล้วทางขวามือมันจะขึ้นสูงเกินไปครับเนาะ ขึ้นมาทางโน้นหัวพอครับมื้อนี้ ประมาณเวลาก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ ครับตอนนี้ เราจะย่างไปทางพุ้นกันนะ นะครับ จะเป็นคอกพ่อพันธุ์ครับ ขึ้นมา พาหมู่ขึ้นมาครับ บ่ไหวครับ แบบนี้ครับ สูงเกินไปครับเนาะ จะเข้าเขตทางนี้ไปเป็นบ้านดวนนะ บ้านโพนดวนนะครับเนาะ ตำบลศรีสว่างนะครับ อำเภอโพนทรายครับเนาะ จะบ่ให้ไปครับเนาะ ก็จะดักเพิ่นลงก่อน นี่ครับ พาหมู่มาครับ นี่ครับ ดักเพิ่นลงไปก่อนครับ มา ย่างไปไกลๆ กันก่อนครับ เอ้ย ลงไป ลงไป ครับเนาะ บ่ได้ครับเนาะ ขึ้นมานี่จะสูงเกินไปครับเนาะ ให้เพิ่นอยู่ลิมิตแค่นั้นก่อน ไป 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 ไปเร็ว เอามา พาหมู่ขึ้นแม่งสูงแท้ ไป ไป ลงไป ครับเนาะ พ่อพันธุ์ครับเนาะ พ่อพันธุ์แม่ปิ๊ก ไปเร็ว ครับนะ เพิ่นเลี้ยวไปพุ้นครับ เพราะว่าสูงเกินไปก็บ่ดีครับเนาะ มันหยามครับเนาะ จักหน่อยยังไปครับเนาะ ให้หมดหญ้าก่อน ลงไป ยามหน้าเสืออยู่ ครับ ครับ มีนกบิน โอ้โห ภาพบรรยากาศครับเนาะ ไป ไป นี่บ่ยอมลงครับ ตัวหนึ่งก็บ่ได้ครับนะ มันจะได้กินหยัง ไป ไปพุ้น มาหนึ่งกับมาสองครับนะ อ้าว ของ SanMinifarm ครับนะ สีทอง แม่แดง แม่นวล แม่อึ่งเผา หลังแม่อึ่งเผากับลูกเพิ่นนะ คำแพง แล้วก็บุญโฮม แล้วก็มีโชค ไหลมาเลยครับ อาจจะครบทีมครับเนาะ มีโชคแล้วก็น้ำตาลท้ายๆ ครับ แล้วก็ต่อจากน้ำตาลพุ้นครับ ทางท้ายๆ ครับ เป็นทวีทรัพย์ ทวีทรัพย์ต่อมาด้วยสมโชค แล้วก็ตาดำครับนะ เหลือโซนงัวน้อยครับเนาะ แต่เป็นปัญหาคือ ปุยฝ้ายเฮาครับ มักมีปัญหาครับ บ่มานำฝูงครับ ปุยฝ้ายนี่อาจจะอยู่ทางใต้นะครับ อาจจะเห็นอยู่นำคอก คอกพ่อเพ็ญ แม่เพ็ญ พ่อหวีครับเนาะ กับคอกพ่อมีพุ้นครับ เห็นขาวๆ อยู่ไกลๆ พุ้นครับเนาะ แต่ว่าทันได้ลงไปเบิ่งครับ ตอนนี้เฮามาเบิ่งข้างบนก่อนครับ มาดักหน้าครับ สีทองเข้า บักวินหูดอีกแล้วครับเนาะ เพิ่นไปหะกกไม้หะหยังไป นี่ครับ เพิ่นว่าอันซูมไกลเป็นจั่งใด เดี๋ยวลองซูมเบิ่งกันครับเนาะ ซูมมันใส่จั่งใดเนาะ ยามมื้อซี้บ่ ระดับซูมเอาครับ ผมก็ลองจีบมือเนาะ ว้าบ โอ้ จีบมือก็ได้อยู่ครับเนาะ จะมีเลนส์อิหยังเพิ่น ภาพมุมกว้าง เลนส์วาย ก็บ่ได้ตั้งค่าไว้ครับเนาะ นี่ครับ ซูม 1.5 เท่านะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ เบิ่งไกลๆ เบิ่งจักหน่อยเบิ่งนะครับ ปึ๊บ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 ครับนะ ทดสอบไปนำครับเนาะ ประสิทธิภาพของเพิ่นครับนะ เป็นจั่งใดครับ ไปแล้วครับ ปึ๊บ เอาลงครับ ตอนนี้ปวดแขนจักหน่อยครับ เดี๋ยวย่างไปดักก่อนครับ ลองของไว้นำครับ ย่างครับ ย่างแบบสมูทสุดๆ แล้วครับ ย่างแบบเบาสุดแล้วครับเนาะ ครับนะ แต่ปกติเนี่ย ตัวเก่านี่ครับ กล้องตัวเก่านี่ก็จะต้องยืนนะครับเนาะ ย่างซี้บ่ได้นี่ลองย่างมาครับเนาะ ถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยครับเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปลองกล้องนำครับนะ จะเอาเลยครับนะ ลองกล้องแล้วก็เอาเลยครับ บ่ถ่ายใหม่ครับเนาะ เอาบรรยากาศไปเลยครับเนาะ ถ้าจะโยกจะสั่นก็จะต้องขออภัยนำคลิปนี้ซะก่อนครับเนาะ จะได้ไปปรับปรุงใหม่ เพราะว่าของใหม่อยู่ จะลองของใหม่ครับนะ มาแต่แม่ครับนะ เห็นปานแดงก็มาครับ ลูกปานแดงนะครับ ปุยฝ้ายนี่ปัญหา เจ้ยก็มาครับ ไปทางดำแล้วครับทางนั้น เจ้ยก็มา ย่างอย่างเดียวครับเนาะ ยังผู้ใดนำหน้า โอ้ ก็พ่อหมีครับเนาะ เออครับ โอ้ ของเครือล่มซะเนาะครับเนาะ ขึ้นไปนี่สิขึ้นไปไสครับ ขึ้นไปสูงเนี่ยครับ นี่ขึ้นไปไสครับนะ นี่ครับ บ่ทันเห็นสินสุวรรณ เห็นนี่ลูกทองแดงก็บ่ทันเห็นนะ ลูกแม่ตาดำก็บ่ทันเห็นเนาะ เห็นแต่ลูกแม่อึ่งเผาตัวเดียวครับนี่ แม่อึ่งเผามีลูกครับนะ นอกนั้นก็เพิ่นไปไสบ่ครับ บ่ทันเห็นครับเนาะ ย่างหาเลาะเบิ่งกันครับเนาะ เพราะว่าเป็นสองหรือสามช่วงครับ ต่องัวมาบ่ครบกัน ย่างสวนกันไปเบิ่งครับ นี่จะเป็นคอกแม่ย้อยครับเนาะ ใกล้ๆ นี่ แม่ย้อยกับโป่งๆ ใหญ่ๆ นี่เป็นคอกแม่น้อมนะ เลยแม่ย้อยตัวนี้ไปครับนะ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับนะ นี่คอกพ่อฤทธิ์ครับ ย่างอยู่สองตัวสามตัว เอ้า มาบ่ครับ คอกพ่อผัน หรือคอกหมูพ่อผันก็เป็นคอกพ่อรัดครับเนาะ จอรอเฮา เอ้า นี่คอกแม่เพ็ญมานี่ครับ ของ SanMinifarm อยู่นำคอกพ่อมีแน่ๆ ครับเนาะ ขาดครับ ขาด เอาแน่นอนครับ เห็นฮ้องอยู่ครับ น่าจะเป็นไปได้ครับเนาะ เป็นไปได้ที่ปุยฝ้ายเฮาบ่มานำหมู่ มาบ่ บ่เห็นครับเนาะ ขาดปุยฝ้ายอีกแล้วครับ ดึบ ผู้ใดแน่นี่ สินสุวรรณเห็นไป บ่ทันเห็นครับ สินสุวรรณก็บ่ทันเห็น อ้าว ทองแดง ทองแดงเฮาเจอแล้ว นี่ครับ อุปกรณ์เนาะ ราชรถมาเกย <laughs> ทองแดงเฮาไปใส่ในคอก เดี๋ยวเป็นพ่อทรายมั้งครับ โอ้ พ่อทรายหรือ โอ้ จรัสครับ พ่อจอลอครับเนาะ พ่อจอลอ ทองแดงเฮา สินสุวรรณก็น่าจะอยู่กับทองแดงครับเนาะ ขาดแต่ปุยฝ้ายครับ นี่เบิ่ง มีสินสุวรรณบ่ เอาทองแดง น้องไปใส่ อู้ พู้นครับ สินสุวรรณอยู่พู้นครับ อยู่กับมีโชคครับ พู้น จุดที่ถ่ายไกลๆ ครับ ซูมให้เบิ่งนะครับนะ ปื๊ด นั่นสินสุวรรณครับ นี่ครับ สินสุวรรณเนาะ มาแล้ว อ้าวครับ ตามเดิมครับเนาะ ตามที่คาดหมายไว้ ปุยฝ้ายอยู่พู้นครับ ปุยฝ้ายบ่ลงมาครับ อยู่สาไกลๆ ครับ พ่อมีครับเนาะ พ่อมีแม่ใส ทองแดงครับ ไป นำหมู่ไป แล้วก็ไปกันแล้วครับนะ จะไปถนนดำครับ ย่านเพิ่นข้ามอยู่ครับเนาะ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ไปลัดหรอกครับ เพราะว่าต้องไปเบิ่งปุยฝ้ายจักหน่อย ปุยฝ้ายอยู่พุ้นแหละครับ เห็นฮ้องอยู่ครับ เจอหน้าเจ้าของนี่ฮ้องอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ มานำแม่ครับเนาะ บ่อยากมานำแม่ครับ เสียงเป็นจั่งใดแน่ครับเนาะ เสียงกะเทสนำกันเนาะ เอา ทองแดงเฮา สาว ไก่ชัดดีอะทองแดงนะ ก็จะประมาณนี้แหละครับเนาะ ฝูงงัวไล่ทุ่งของบ้านเตยนะครับ ขาดสามช่วงครับเนาะ จะมีหมู่ซ่าก็มี เป็นของพ่อมีครับ อยู่สาธแม่แต๋วพ่อการอยู่ โอ้ย พ่อแต๋วครับ เออ น่าจะใช่ครับเนาะ แม่นี่ พ่อเล่แม่นี่ อ่ะ หน้าติดกัน บ่มานำหมู่ครับ มาแต่มีโชคครับ มีโชคกับสินสุวรรณกับคำแพงพู้น อยู่นั่นครับ อยู่นะครับ นี่ครับ มีโชค นี่ครับ อยู่บนจายนี่ครับ ไป นำหมู่ได้อยู่ครับเนี่ย ทองแดง ไป กำลังขึ้นครับ ขึ้นไปอีกครับ ลัดบ่อนนี้ก็ขึ้นไปพู้นครับนะ เอาลองเบิ่งครับ จะไปลึกส่ำใดมื้อนี้เนาะ มันก็ตอนเที่ยงอยู่ครับ เพิ่นขึ้นสูงบ่เป็นหยังครับ ตอนเที่ยง เดี๋ยวเพิ่นก็ตีกลับครับเนาะ ขึ้นไปถึงทำเลบ้านโพนด้วนมันก็ตีกลับครับ ส่วนเฮาก็ไปครับนะ ส่วนเฮาก็เตรียมตัวไปเบิ่งว่าคำแพงนี่อยู่นำคอกพ่อมีบ่ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ครับเนาะ ต้องไปศึกษาดูกันครับ แล้วก็ไล่มาใส่หมู่ครับเนาะ นี่คอกงัวน้อยพ่อฤทธิ์ครับเนี่ย เอา มื้อนี้พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจรับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดตาม กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องนำครับเนาะ SanMinifarm เฮาครับเนาะ ก็เลี้ยงงัวทัวร์น้อยๆ ครับนะ ทัวร์เล็กน้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ